สวัสดีครับ นี่คือบทวิเคราะห์ศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิว เจ เค เอ็น สิบแปด เสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม โดยหงแดงสุรินทร์ จิตเมืองนนท์ท็อปนิว เจ เค เอ็น สิบแปด จัดโดยซอเอสุนทรีโรหะพืชคุณสมจิตแว่นแก้ว ถ่ายทอดสดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อย ทุกวันเสาร์ สิบเจ็ดนาฬิกาทาง เจ เค เอ็น สิบแปด ทั้งสี่คู่ในวันนี้หงแดงมองว่าเบียดคู่ขี้สูสีน่าดูทั้งสี่คู่ มาที่คู่หนึ่งคู่หนึ่งโชคชัยชาญแจ็คกี้ยิม วันนี้เจอนัดสิทธิ์แจ็คมวยไทย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นัดวันนี้เข้าเวรแทนนะ เพชรพันแท้เพชรพันแท้ไม่สบาย วันนี้นัดเข้าเวรแทน ไปดูสามฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่ สามฟอร์มล่าสุด โชคชัยชาญแจ็คกี้ยิมนะ แพ้เสาห้าเจ๊หงมวยไทย แพ้น็อกยกสองสั่งรบทอไกรเนตร สุดท้ายแพ้น็อกยกสี่ยอดโอทีสอบุญมีฤทธิ์ขณะที่นัดสิทธิ์แจ็คมวยไทยสามฟอร์มล่าสุด ชนะเพชรภูมินเพชรเกียรติเพชร ชนะน็อกยกสี่พยัคฆ์สำโรงตุลาหนึ่งเก้าสุดท้ายแพ้สิงห์สำโรงสิทธิ์นายกอนงค์นี่คือสามฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่ เปิดเกมด้วยกันทั้งคู่นะ เอฟ ซี เป็นมวยขวาแข้งขวาหมัดขวาเตะขาต่อยหมัดศอกคมในแกร่งพอๆกัน มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่โชคชัยชาญ ชอบไปที่เป็นมวยในรายการนะ ความพร้อมน่าจะดูดีกว่า วันนี้โชคชัยชาญนะ อาวุธเนี่ยรุกรับได้แข้งขวาหมัดขวาศอกคมสรีระรูปร่างดีกว่า วันนี้เบียดบทเบียดบทจะเบียดเฉือนชนะนัดสิทธิ์แจ็คมวยไทย ซึ่งเข้าเวรแทนได้แบบเบียดเบียด เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิด มวยหูตีหมอชิดเนี่ยชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหู ถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่สอง คู่สองเห่าไฟอกิจเจริญชัย วันนี้ดวลกับเหลี่ยมเพชรสิทธิ์จ่าสิงห์ ร้อยยี่สิบห้าไปดูซิว่าทั้งคู่เป็นใครมาจากไหนฟอร์มล่าสุดเป็นยังไง
คู่ที่สองชกในน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ เห่าไฟอกิจเจริญชัยพบกับเหลี่ยมเพชรสิทธิ์จ่าสิงห์ เห่าไฟเป็นนักมวยอายุ ยี่สิบสาม ปีจากจังหวัดลำพูน ไฟที่ผ่านมาชนะน็อกยกสองเหลี่ยมเพชรลูกเจ้าพ่อปืนใหญ่ ชนะน็อกยกสาม เจ็ดเดือนเพชรกระสัง แพ้น็อกยกสามสายเดี่ยวเกียรติบ้านเพชร ส่วนเหลี่ยมเพชร เป็นนักมวยอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีจากจังหวัดแม่ฮ่องสอน ไฟที่ผ่านมาแพ้น็อกยกสองเห่าไฟอกิจเจริญชัย แพ้คะแนนวัชรพลสอภูลสวัสดิ์ และก็มาชนะคะแนนซ้ายนคร
เปิดเกมด้วยกันทั้งคู่นะเป็นมวยซ้ายแข้งซ้ายหมัดซ้ายศอกคมในเหนียวแน่นที่เด็ดอยู่ที่เตะซ้ายต่อยซ้ายนะเตะขาต่อยหมัดทำได้ดีด้วยกันทั้งคู่ มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่เหลี่ยมเพชรศิษย์จ่าสิงห์ชอบไปที่อาวุธหนักแรงทุกเม็ดนะวันนี้เบียดบทเบียดบทเหลี่ยมเพชรจะเบียดเฉือนชนะเห่าไฟอกิจเกษมได้แบบเบียดเบียดชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหงหนึ่งหนึ่งแปด แอดหงหนึ่งหนึ่งแปดที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบมาที่รองคู่เอก รองคู่เอกจอมเดชไซรัสยิมวันนี้เจอกับโกโก้แลนด์ศิษย์หลวงปู่พริ้งร้อยสามสิบสองไปดูสามฟอร์มล่าสุด
คู่ที่สามชกในน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์ จอมเดชไซรัสยิมพบกับโกโก้แลนด์ศิษย์หลวงปู่พิง จอมเดชเป็นนักมวยอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี ไฟที่ผ่านมาชนะน็อกยกสองสิงห์มณีสุรศักดิ์มนตรี แพ้คะแนนมัจจุราชปอพงสว่าง ชนะน็อกยกสี่เพชรบ้านตุงเทคโนโลยีอุตสาหกรรมยโสธร ส่วนโกโก้แลนด์เป็นนักมวยอายุ ยี่สิบสอง ปีจากกรุงเทพมหานคร ไฟที่ผ่านมาแพ้น็อกยกสองล่าฝันสอจารุวรรณ แพ้คะแนนเพชรดาวตัง ศิษย์หลวงพ่อน้ำฝน
จอมเดชเนี่ยครบเครื่องนะเก๋าเกม เอฟ ซี แข้งซ้ายหน้านี่ออกได้ดีแข้งขวานี่จัดจ้านระยะประชิดมีศอกในเหนียวแน่นขณะที่คู่ต่อสู้โกโก้แลนด์เนี่ยเป็นมวยทางเดียวนะมวยซ้ายแข้งซ้ายเนี่ยถือว่าซ้ายข้างเดียวซ้ายทีเด็ดวงนอกนี่มีแข้งซ้ายเป็นทีเด็ดส่วนในเนี่ยพอได้ศอกก็ใช้ได้มวยคู่นี้วันนี้นะ หงแดงชอบไปที่จอมเดชนะชอบไปที่ลูกเก๋าอาวุธเยอะหลากหลายวันนี้มองว่าเก๋าเอาอยู่วันนี้จะเบียดเฉือนชนะโกโก้แลนด์ศิษย์หลวงปู่พริ้งสนุก มาที่คู่เอกคู่เอกต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์นะเพชรมหาโชคจิตเมืองนนท์ วันนี้ดวลกับแบงค์ไทย ศิษย์สั่งปราบ วันนี้เพชรมหาโชคมาหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดขณะที่แบงค์ไทยมาหนึ่งร้อยสี่สิบสองไปดูสามฟอร์มล่าสุด
ส่วนคู่เอกชกในน้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ปอนด์ เพชรมหาโชคจิตเมืองนนท์ พบกับแบงค์ไทยศิษย์สั่งปราบ เพชรมหาโชคเป็นนักมวยอายุ สิบเก้า ปีจากจังหวัดนครราชสีมา ไฟที่ผ่านมาชนะคะแนนซุปเปอร์บีม บางแสนไฟท์คลับ ชนะคะแนน เก้าหมื่น สกสุไหยิม แพ้คะแนนซุปเปอร์เจ๋งทีเด็ด เก้าเก้า ส่วนแบงค์ไทยเป็นนักมวยอายุ ยี่สิบห้า ปีจากจังหวัดร้อยเอ็ด ไฟที่ผ่านมาชนะน็อกยกสองเพชรสีคิ้วกกัมปนาท ชนะน็อกยกสองเพชรตลินปอประวิตร แล้วก็มาแพ้น็อกยกสามน้องบีบีมวยบ็อกซิ่ง
เพชรมหาโชคเนี่ยเป็นมวยขวานะอาวุธเยอะหลากหลายแข้งขวาหมัดขวาระยะประชิดมีศอกในแกร่งทั่วแผ่นขณะที่แบงค์ไทยเนี่ยแบงค์ไทยเนี่ยซ้ายนะเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายที่เด็ดอยู่ที่เตะขาต่อยหมัดศอกคมหมัดซ้ายเนี่ยใครโดนไม่ได้นะเป็นหลับเป็นหล่น มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่เพชรมหาโชคชอบไปที่สรีระรูปร่างโหวันนี้มองว่าใหญ่มองว่าลอยกว่าวันนี้หนึ่ง สอง สามไม่หลับไม่หล่นสี่ห้ายาวๆเพชรมหาโชคดูดีกว่าวันนี้เพชรมหาโชคจะชนะแบงค์ไทยสิทธิ์สั่งปราบสนุก เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบมาดูมวยรักมวยชอบ ชอบหนึ่งนะหงแดงชอบไปที่เพชรมหาโชคชอบไปที่เจ้าถิ่นนะวันนี้สรีระรูปร่างดูดีกว่าดูลอยกว่านอกนี่มีแข้งขวาหมัดขวาขณะที่ในมองว่าดูดีกว่าวันนี้หนึ่ง สอง สามไม่หลับไม่หล่นยาวๆเพชรมหาโชคดูดีกว่าชอบหนึ่ง ชอบไปที่เพชรมหาโชคชอบสองนะวันนี้ชอบไปที่จอมเดชไซรัสยิม ชอบไปที่เก๋าหลากหลายนะอาวุธเยอะหลากหลายขณะที่คู่ต่อสู้นี่ซ้ายทางเดียว วันนี้ปิดแข้งซ้ายได้นอกนั้นเหลื่อมกว่าทุกดอกวันนี้ จอมเดชนะจะเบียดเฉือนชนะโกโก้แลนด์ เบียดเบียดนะนี่คือชอบสองส่วนชอบสามวันนี้หงแดงชอบไปที่เหลี่ยมเพชร วันนี้มองว่าเหลี่ยมเพชรเนี่ยซ้ายเปิดเกมนะเป็นมวยเหนือด้วยกันเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัว มองว่าเหลี่ยมเพชรเนี่ยดูแกร่งกว่าวันนี้เหลี่ยมเพชรจะเบียดเฉือนชนะเห่าไฟออกิจเกษมสนุก ส่วนชอบสุดท้ายชี้ชัดไปที่โชคชัยชาญมวยในรายการนะ วันนี้คู่ต่อสู้ซ้อมมาเป็นยังไงไม่ทราบแต่เจอกันที่เวทที่ใหญ่มากๆหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเดิมทีจะต้องเจอกับนี่เลยนะเพชร เพชรพันแท้นะยี่สิบสามเพชรพันแท้ไม่สบายขอถอนตัววันนี้ได้นัดมาเข้าเวรแทนที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบแปดวันนี้ชอบสุดท้ายชี้ชัดไปที่โชคชัยชาญมวยในรายการจะเบียดเฉือนชนะนัดสิทธิ์แจ็คมวยไทยสนุกนี่คือศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิว เจ เค เอ็น สิบแปดจัดโดยซ้อเอสุนทรหาพืชแล้วก็คุณสมจิตแป้นแก้วไปดูที่เวทีไม่ได้ก็เปิด เจ เค เอ็น สิบแปด ดูนะถ่ายทอด สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปวันนี้เวลาหมดหมดเวลาก่อนจากกันขออวยพรให้ เอฟ ซี หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเฮงๆรวยๆกันทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ